สวัสดีครับ ผมพิรชัช ศากยบุตรนะครับต่อเนื่องในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนาคนะครับนะตอนนี้บอกได้เลยว่า กลุ่มใดที่เกลี้ยกล่อมโมโหโกธา นะ เรียกว่าจับต้นชนปลายหรือว่าคิดเองเออเองไปนะครับถึงขนาดว่า นะ อยากไปทุบ <laughs> อยากไปทุบนาคนะครับบอกได้เลยครับใครอยากทุบก็ลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ นาคหรือปู่พญานาคนะ ถือว่าเป็น นะครับส่วนหนึ่งของทางราชการเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางการได้ไปติดป้ายเรียบร้อยนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็น เขตก่อสร้าง หรือเป็นเขตทางราชการนะครับดังนั้นสิ่งปลูกสร้างที่ปรากฏอยู่บริเวณนี้เนี่ย เป็นส่วนของราชการเป็นของหลวงเป็นของหลวงนะฮะ นะ จนกว่า คดีความที่เกี่ยวข้องนะครับจะไป สิ้นสุด ก็ต่อเมื่อศาลท่านได้ผ่านการพิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดลงมาแล้วเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้ใครจะไปยุ่งไปจับไปทำลาย ก็ลองดูสิครับนะถ้าไม่ใช่คุกก็จะไปไหนนะฮะหรือว่าทำลายทรัพย์สินทางราชการนะก็ลองดูสิครับนะ ดังนั้น แน่นอนครับผมก็ต้องบอกว่า คนเกลียดเกลียดเพื่ออะไร เกลียดเพื่ออะไร นะครับต้องถามท่านว่าท่านเกลียดเพื่ออะไรทำไมท่านถึงอยากทุบจริงๆอยากทุบใคร ไม่อยากทุบนาคใช่ไหม ใครสอนให้ท่านไปเกลียดคนนั้นคนนี้ ท่านมีมุมมองอะไรถึงไปเกลียดคนนั้นคนนี้ ถึงขนาดบานปลายว่าจะมาเกลียดทุกอย่าง ที่ลุงพลทำเลยหรือ ไม่เห็นผลประโยชน์ของชาวบ้านหรือ ถ้าชาวบ้านจะมีอาชีพ ต่อจากที่เป็นแลนด์มาร์คสิ่งนี้ในอนาคตเนี่ยท่านไม่เห็นเหรอท่านไม่เห็นใจชาวบ้านเหรอ ชาวบ้านจะร้องไห้คุกเข่ายังไงว่าอย่าทุบ ท่านก็ไม่สนใจใช่ไหม ความเกลียดทำให้ท่าน ฮึกเหิมขนาดนั้นเลยว่าจะทำลายทุกสิ่ง ที่เป็นของลุงพลไปเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ให้ลดทิฐิลงบ้างนะครับนะคิดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น ถ้าท่านไม่ใช่ชาวบ้านที่นั่นถ้าท่านอยู่ทุกที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านเขาเลยนะวิถีชาวบ้านต่อไปเขาจะเป็นยังไงถ้าท่านไม่เกี่ยวไม่ข้องอย่าไปฮะอย่าไปแสดงอาการ อาฆาตมาตร้ายนะครับนะที่นั่นเป็นที่ สาธารณะ และเป็นส่วนหนึ่งของทางราชการรูปปั้นใดๆที่สร้างไว้ นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่า ของหลวงและของหลวงแล้วนะครับ ดังนั้นใครอยากทุบก็ไปสิครับนะ ดังนั้นใครอยากทุบก็ไป นะครับเพราะท่าน จะมีความผิด ทำลายทรัพย์สิน ของทางราชการ โอเคครับสวัสดีครับ